<coughs> ทางนี้ไม่ตกนะ อืม อ่า อืม ฮะ ไม่มีลูก จ้ะ
มาออกข้างนอก
ใช่มาออกไปข้างนอกนั่นไง เอาจับ elephant ดีๆสิ โอเค มันจะตกแล้ว
มันเป็น
โอเค ว้าว ว้าวว้าว <laughs> เริ่มใหม่ อืม โอ้ อืม ว้าว ว้าวหมดยัง ว้าวเซด้าเก่งที่สุดเลยอะอยากกระโดดสิ เอาใครทำ
จะทำหมด
ใครเก่งที่สุด
ที่ต้องเจ็ดสุด
เซด้าเก่งที่สุดโว้ ต่อเสร็จแล้วใช่ไหมเอาไปยืนตรงนั้นหน่อยสิหมามินี่ฮันอ่ะ ย่า โอ้ใครเก่งที่สุด
ที่สุดไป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 
เซด้าเก่งที่สุดเลย